สวัสดีครับหมอยิ่งนะครับ
สวัสดีค่ะหมอสายนะคะ
ก็คลิปนี้เราอยู่ที่เรื่องของการปวดหลังเนาะใส่นะวันนี้มีอะไรมาถามบ้าง
ค่ะ ก็ต่อจากครั้งที่แล้วที่เราคุยกันเรื่องว่าอาการปวดหลังทุกคนจะเป็นกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทหรือเปล่าตอนนี้คนทางบ้านก็เริ่มสงสัยละถ้าปวดหลังเนี่ยเราจะต้องผ่าตัดทุกเคสไหมคะ
ค่ะ เป็นคำถามที่โดนถามบ่อยนะว่าคนไข้มันปวดหลังโอ้เราต้องผ่าหรือยังเลยนะโอเคก็โดยมากแล้วนะครับคืออาการที่ปวดหลังนะครับแล้วก็มีการปวดร้าวลงขาเนี่ย
ใช่ ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วทานยานะครับโดยการทานยาทำกายภาพเนี่ยมักจะดีขึ้นแต่บางทีเราทานยาไปแล้วยังไม่ดีขึ้นไงนะ
อืม ค่ะ อืม
ก็อาจจำเป็นต้องการฉีดยา
ค่ะ
ซึ่งการฉีดยานะครับก็คือการฉีดยาเข้าในเรื่องของโพรงประสาทเพื่อลดอาการอักเสบของตัวเส้นประสาทเนาะเรื่องของการปวดร้าวลงขาควรจะดีขึ้นนะครับส่วนใหญ่แล้วที่เราคนให้เราดูแลกันมานะครับก็พบว่าอาการปวดกับอาการที่ปวดร้าวลงขาเนี่ยจะดีขึ้นก่อน
อืม ค่ะ
แต่อาการที่มักจะเหลืออยู่คือการชา
ค่ะ
นี่หายช้าหน่อยนะครับชาหายช้านิดนึงแต่ถ้าคนไข้ที่มีคนไข้บางกลุ่มนะที่จำเป็นต้องผ่าตัดเนาะนะครับซึ่งเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยประมาณสัก
อืม ค่ะ
80-90% เนี่ยคนไข้ไม่ต้องผ่าตัด
อืม
น้องสายลองคิดดูว่า มีคนไข้อยู่3ตัว3กลุ่มเนี่ยที่ต้องผ่าตัดอันที่ 1
ค่ะ ใช่ว่ามี
มีการ
อ่อนแรง
หนึ่งอ่อนแรงนะครับคือคนไข้ที่กดทับเส้นประสาทเนี่ยเขาอ่อนแรงเนาะก็แนะนำว่าควรจะผ่าตัดดีกว่าไม่งั้นปล่อยไปเนี่ยกล้ามเนื้อจะฟื้นตัวยากขึ้นนะครับถ้าเราเป็นแป๊บเดียวแล้วผ่าเลยเนี่ยโอกาสฟื้นตัวเร็วกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
อันดับที่2
มีปัญหาเรื่องการขับถ่าย
นี่สำคัญมากนะครับบางคนไข้บางคนเนี่ยเราเจอกันไปอาทิตย์ที่ก่อนประมาณสัก3คนเนาะที่มีปัญหาเรื่องการกลั้นปัสสาวะไม่ได้
ใช่ ค่ะ
นี่ก็แนะนำว่าควรจะผ่าตัดนะครับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือคนไข้ที่รักษามาเต็มที่แล้วกินยามาแล้วฉีดยามาแล้วกินรักษาครอบจักรวาลมาแล้วไม่ดีขึ้นยังปวดอยู่เหมือนเดิมก็แนะนำว่าควรจะผ่าตัดนี่คือคนไข้3กลุ่มนะครับที่ควรจะผ่าตัดนะครับ
อืม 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 ค่ะ